การเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรถือได้ว่าเป็นเกียรติประวัติอันสูงสุดของบัณฑิตทุกท่าน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ได้พระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิต โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย เป็นประจำทุกปีนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมที่ทรงอุตสาหะตรากตรำพระวรกาย ด้วยพระราชหฤทัยเปี่ยมเมตตาคุณ บัณฑิตทั้งหลายควรภาคภูมิใจในการฝึกซ้อม เพื่อให้การฝึกซ้อมการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย เป็นไปด้วยความราบรื่น สง่าการเตรียมความพร้อมของบัณฑิตในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร การแต่งกายของบัณฑิต การแต่งกายในวันฝึกซ้อมย่อยและวันฝึกซ้อมรวม บัณฑิตชายและบัณฑิตหญิงต้องแต่งทรงผมและแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย ต้องสวมรองเท้าที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเพื่อให้เกิดความเคยชินการแต่งกายในวันฝึกซ้อมใหญ่ บัณฑิตชายและบัณฑิตหญิงต้องแต่งทรงผมให้สุภาพเรียบร้อย และการแต่งกายเช่นเดียวกันกับวันเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทุกประการ บัณฑิตที่รับราชการทหาร ตำรวจ ควรแต่งกายเต็มยศและนำกระบี่มาคาดฝึกซ้อมด้วย การแต่งกายในวันเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร บัณฑิตที่เป็นข้าราชการหรือพนักงานของรัฐ แต่งกายด้วยชุดเครื่องแบบข้าราชการปกติขาว หรือเครื่องแบบพนักงานของรัฐ บัณฑิตที่รับราชการทหารตำรวจให้แต่งกายตามที่ต้นสังกัดกำหนด สวมครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกาย บัณฑิตชายที่ไม่ได้เป็นข้าราชการหรือพนักงานของรัฐ เสื้อราชปะแตนสีขาว กางเกงขายาวสีขาวแบบสากลสุภาพ มีแผงคอตามที่กำหนด ประดับเข็มตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย สีเงิน สูง สามจุดห้า เซนติเมตร ทับแผงคอทั้งสองข้าง กระดุมเสื้อสีเงินลายดุนนูน สัญลักษณ์มหาวิทยาลัย ถุงเท้าสีดำไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังดำหุ้มส้นสีดำไม่มีลวดลายทรงสุภาพ สวมครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกาย บัณฑิตหญิงที่ไม่ได้เป็นข้าราชการหรือพนักงานของรัฐ เสื้อเชิ้ตสีขาวไม่รัดรูป และไม่หลวมเกินไป ไม่มีลวดลาย ไม่บางเกินควร ผ่าอกโดยตลอด แขนสั้นเพียงข้อศอก ปลายแขนปล่อยตรง ไม่ผ่าปลายแขน เสื้อติดกระดุมเงิน ลายดุนนูน ตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย กลัดกระดุมคอเสื้อ ตัวเสื้อมีความยาวเพียงพอสำหรับให้กระโปรงทับได้ เวลาสวมเสื้อให้สอดชายเสื้อไว้ในกระโปรงให้เรียบร้อย เข็มกลัดตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย กลัดบนอกเสื้อด้านซ้าย กระโปรงทรงตรง เช่นเดียวกับเครื่องแต่งกายแบบปกติ สีกรมท่า หรือสีตามที่ส่วนราชการกำหนด เข็มขัดหนังสีดำ หัวเข็มขัดสีเงินลายดุนนูน ตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย มีปลอกสีเดียวกับเข็มขัด สำหรับสอดปลายเข็มขัด ถุงน่องสีเนื้อ ไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำ ไม่มีลวดลาย ทรงสุภาพ สวมครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกาย บัณฑิตหญิงมีครรภ์ เสื้อสีขาวเกลี้ยง ไม่บางเกินควร ผ่าอกโดยตลอด ตัวเสื้อยาวคลุมท้อง แขนปล่อย ธรรมดาแบบเสื้อเชิ้ต เวลาสวมให้ปล่อยชายเสื้อไว้นอกกระโปรง กระโปรงแบบสุภาพ สีกรมท่า ไม่มีลวดลาย ไม่รัดรูป ความยาวต่ำกว่าเข่า สาม นิ้ว ชายเสมอกัน ถุงน่องสีเนื้อไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำ ไม่มีลวดลาย ทรงสุภาพ สวมครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกาย บัณฑิตหญิงมุสลิม สามารถแต่งกายชุดฮิญาบ โดยสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาว มีสายรัดข้อมือ สวมกระโปรงสีกรมท่ายาว ผ้าคลุมศีรษะสีขาว สวมเสื้อครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกาย รองเท้าหนังสีดำหุ้มส้นไม่มีลวดลาย และเครื่องประดับที่มีสีมันวาวหรือเครื่องประดับใดๆ ทั้งนี้ต้องยื่นคำร้องต่อคณะที่ตนสังกัดเพื่อขออนุมัติจากมหาวิทยาลัย องค์กร
จากด้านหน้าเวทีเนี่ยก็คือจะเอียงมาด้านซ้าย นะครับเฉียงนิดนึงนะครับแต่ก็เหมือนเดิมก็คือหนึ่งทำความเคารพนะครับหัน บัณฑิตจะหันหน้าไปทางองค์ประธานนะครับทำความเคารพนะครับหนึ่งครั้ง จุดที่กากบาทเนี่ยนะครับคือจุดที่ทำความเคารพ สังเกตนะครับที่ท่านขึ้นมาบนเวทีเนี่ย ขอปีนี้นะครับหรือมหาวิทยาลัยอื่นเนี่ยได้ปฏิบัติมาแล้วนะครับก็คือพอทำความเคารพแล้ว ซ้ายเห็นไหมฮะก้าวเท้าซ้ายก้าวแรกคือเท้าซ้ายนะครับตามมาด้วยเท้าขวา นะครับแล้วก็ชิด ซ้ายขวาชิดนะครับขอให้ อธิบายนะครับกับบัณฑิตนะครับขอให้เดินนะครับโดยทำความเคารพเสร็จแล้วก็เงยหน้าขึ้นซ้ายขวาชิดนะครับแล้วก็ซ้ายขวาชิด เลื่อยมานะครับเลื่อยมานะครับ ซ้ายขวาชิดนี่คือจุดทำความเคารพทำความเคารพแล้ว ซ้ายขวาชิดนะครับเห็นไหมครับ รับ ซ้ายขวาชิด ทำความเคารพก็ ซ้ายขวาชิด ซ้ายขวาชิด ซ้ายขวา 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 ให้ให้กับบัณฑิตนะครับ บัณฑิตก็จะรับปกด้านข้างนะครับดูนะครับดูนะครับของทางมหาวิทยาลัยนะครับต้องต้องมาดูนะครับ การเดินของบัณฑิตเข้ารับนะครับ ปีนี้นะครับปีนี้หรือปีถัดไปเนี่ยมีพระประสงค์ว่าไม่ต้องเอางานนะครับขอให้อาจารย์ไปซักซ้อมกับนะครับเดินลักษณะซ้ายขวาชิดซ้ายขวาชิดนะครับดังที่ ตัวอย่างที่บัณฑิตได้เดินให้ดูนะครับซ้ายขวาชิดนะครับทำความเคารพแล้วก้าวซ้ายขวาชิดเข้าไปรับนะครับ การเดินก็ซ้ายขวาชิดนะครับ
อนึ่ง ครุยปริญญาและเข็มวิทยฐานะเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุด ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงไม่ควรสวมมาลัยบนศีรษะหรือติดดอกไม้ประดับอื่นใดบนครุยปริญญา ทั้งนี้ มหาวิทยาลัยหวังเป็นอย่างยิ่งว่า บัณฑิตทุกท่านคงได้ฝึกซ้อมตามคู่มือนี้อย่างถูกต้องและสวยงาม เพื่อพิธีพระราชทานปริญญาบัตรจักได้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยและพร้อมเพรียงกัน
สถาบันนามกรพระราชทาน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล จะสร้างตนให้เกรียงไกรเกิดไพศาล เพื่อธงเหลืองเรืองจรัสตลอดกาล มุ่งประสานมั่นประสิทธิ์วิทยา